ทดสอบ โอเค มา เข้าสู่พื้นที่บินใน สาม สอง หนึ่ง <laughs> Apple and Banana ตัวนี้ผมได้มาจากกินดากอนแคนนาบิด บีจะคุกกี้แอนด์คอมพาวเจเนติกท็อปเอฟเฟกต์แฮปปี้นิตอัพลิฟติดอาราสใช่ปะ ออกเสียงผิดขอโทษที่ข้อมูลที่กล่าวมานี้ได้จากลิฟลี่เป็นเว็บไซต์ ภาษาอังกฤษไม่ค่อยสนิทต้องขออภัยถนัดแต่ภาษากายและภาษาใจจัดไฟมาอ่ะ งั้นเอาละนะเข้าสู่พื้นที่ ภารกิจนี้ต้องจัดไปที่หนึ่งจีกว่าๆต้องขอประทานความไอสวนอภัยด้วยนะ ต้องขอให้เป็นเรื่องของจังหวะระยะเวลาก็พอช่วยได้ ไม่ต้องเป็นรอยเสียเวลา แค่ควันเข้ามาตัวข้าสัมผัสพลังมันได้ ยืมคำพันมองในเรื่องอังกอร์ก็เอามาใช้สถิตตามตัวลดนัวและหายอืออาหาอยู่ตามขอบตา Sorry.